สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์พยากรณ์นะครับนะในศาสตร์โหราวิทยาครับ อ่ะ
สหวิทยาโหราค่ะ
ติด ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งห้า นะ ไอ ดี ไลน์ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ เอ๊ะใครโทรมา มันเป็นแป๊บนึง
เอ่อใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อาจารย์ท็อปติดโทรศัพท์สักครู่นะคะ โอ้ย ใคร ลูกค้า
ไม่ใช่เขามาส่งของเมื่อเช้าไง แล้วเขาโยนของไว้ข้างหลังหลังหลังรถอ่ะ
อ๋อเขาโทรมาบอกว่า
เขาส่งไว้แล้วก็ลืมไปก็ไม่รู้ว่าใครมาส่ง
อ่ะ
อ่ะมาซิชื่ออะไร
คุณปอปอปออะไรนะคะ สอบขึ้นบัญชีไว้จะได้รับการบรรจุถึงไหมครับ ก่อนยกเลิกบัญชี
ยังไม่ถึงครับพูดตรงๆนะสามวันนี้นะ
อืมใช่ สามวันนี้ยังไม่ถึงค่ะ
อืม อืมเราดูแค่สามวันนะครับนะอืม กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะครับ นะ ช่วงนี้อะไรมันมันก็ช้าหมดนะครับนะเพราะว่า เพราะว่ามันเหมือนกับ เจ้าหน้าที่รัฐมีน้อยแล้วก็อีกจากหลายๆอย่างปัญหาเยอะตามนะ มันก็ช้าแต่ถ้าว่าจะเรียกนะไพ่มันบอกว่ายังไม่สามวันนี้เท่านั้นนะ ดูแค่สามวัน
เดินจะเป็นไพ่ที่ผิดหวังอยู่
เป็นปีกว่าจะยกเลิกบัญชีเท่าที่ผมพอรู้นะอืม อืม
ของโอ้ก็เคยไปสอบแล้วก็ขึ้นบัญชีไว้เหมือนกันแล้วก็ไม่เรียก
อืม
อันดับต้องสองพันกว่า
อืม อืม อืม
อืม สอบกอพอก่อนแล้วค่ะแล้วไปสอบสัมภากร
เออ ว่ากันไปนะครับนะ
ปรากฏว่ารอบนั้นนะเพื่อนโอ้ที่เรียนห้องเดียวกันมาตั้งแต่เรียนปวชบัญชีอ่ะ
เออ
เขาไปไปเรียนต่อ มหาลัยคณะบัญชีไงแล้วเขาก็เนี่ย
เออ
สอบได้สรรพากรตอนนั้นเป็นผู้ผู้ตรวจสอบบัญชี
อืม อืมอืม
เป็นนักบัญชี เพราะเราเรียนจบบริหารมาไงตอนนั้นอะ
อืม อืม
คือเรียนปวชด้วยกันแล้วก็แยกย้ายไปเรียนมหาลัยคนละที่ เสร็จแล้วกลับมา อ่าเขามาสอบสรรพากรได้เราสอบสรรพากรไม่ได้
อาจารย์โอกำลังจะเล่าประวัตินะครับนะ
คือคือได้ได้ติดบัญชีติดเขาเรียกอะไรติดบอร์ดแต่ว่า คือแบบมันไม่ได้ ไม่ได้เรียกตัวอืม
ไม่ได้เรียกบรรจุเออ นะ โดยอาจารย์โอผู้ไม่ได้เรียกตัว
มันไม่ใช่ดวงของเราอะที่เราจะได้ทำในสิ่งนั้นนะคะ
ผมก็เคยสอบไว้แล้วทิ้งไว้สี่เดือนแล้วเขาก็โทรตามนะ
ได้เหรอ
ไอ้นี่ไงโรงพยาบาลไงโทรตาม
ดับจิตอะนะ
ดับจิต นะ
ถ้าใจทำเป็นทำอะไรนะ เป็นพนักงานในห้องดับจิตเหรอ
เออ
หรือว่าเป็นลูกจ้าง
ยังไม่รู้เลยตอนนั้น ให้ไปนั่งสอบเราก็ไปนั่งสอบ สอบแล้วก็ผ่านผ่านแล้วก็ว่ากันไป นะ
แต่อาจารย์เขาก็สอบติดได้ผ่านหลายที่นี่จนได้ทำการไฟฟ้านะเออใช่นะการรถไฟ
อืม อืม กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
คุณหยาค่ะความรักจะมีคนเข้ามาไหมคะ มีค่ะ
เมตตามหานิยม
ผู้ชายลักษณะแบบทำอะไรอะเหมือนหัวธุรกิจขึ้นมาคนหนึ่งอะ อาจจะมาเปย์ก็ได้นะ คุณเนยเรื่องครอบครัวทำไมมันมีแต่เรื่องติดขัดคะ คุณเนยนะคะ
มันจริงๆมันมันเป็นความคิดเรามากกว่าครับ นะ นะ อ่ะ คุณเนย
ทำไมมีแต่เรื่องติดขัด
นี่ไม่แชร์ให้ด้วยนะเนยเอ้ย
เออจริงด้วย
ไม่แชร์ให้ด้วยเด็กคนนี้
อาคุณคนชื่อฟิล์มนิสัยเป็นยังไง เป็นยังงงยังไงคะ ฟิล์ม
นิสัยเขาไม่ชอบอยู่ในกรอบครับ ไม่ชอบอยู่ในกรอบ จริงๆนะ
ชอบแบบไปเรื่อย สนุกสนานเฮฮาไปวันๆไม่คิดถึงเรื่องจริงจังอะไรนะคะ
ไม่เมตตามหานิยม ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิม
ทำไมท็อปต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันเลยอะ
อ้าวมันไม่ มันเป็นรหัสโค้ดส่วนตัว โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมทุกวัน นะ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
คุณคุณปอจะแชร์รอบสองได้ไหม
ไม่ได้อะแชร์
จะขออีกรอบหนึ่งอ่ะจะ
เราให้หนึ่งคำถามเท่านั้นนะตอนหนึ่ง
คน คือทุกคนเท่ากันหมดหนึ่งข้อค่ะเดี๋ยวจะมีใครแบบ เหลื่อมล้ำนะแบบว่าทำดูให้คนนี้สองคำถามดูให้คนนี้หนึ่งคำถามดูอะไรเงี้ย
เหลื่อมล้ำไม่พอยังมีประหลาด
อ่ะแชร์แล้วค่ะเมย์คุณเมย์ไม่เห็นแชร์เลยค่ะ
อืม
มันไม่มีเขาผู้แชร์ขึ้นนะคุณอะไรคะไอซ์ก็ไม่มีเขาผู้แชร์นะคะ
เอ่อดูที่ปักหมุดก็รู้แล้วนะ อืม
เอ๊ะมันปักหมุดเอาไว้แล้วนี่ทำไมไม่อยู่ที่ปักหมุดอ่ะอยู่ไหม ในนั้นอยู่เนาะแต่ตรงนี้มัน
อืม
เอาไงดีแชร์แล้วครับป๋อมครับอีกนานแค่ไหนถึงจะได้กลับมาคุยกับ กันกับพี่เฟียอีกครับ
พีเฟีย
เราดูแค่สามวันนะข้างหน้านี้ดูแค่สามวันนะคะ
พีเฟีย
มาดูกันว่าสามวันนี้คุณพี่เซียจะกลับมาไหมนะพี่เฟีย
พี พีเฟีย
เฟียเออ
อะไรนะ
อ่ะจับสักทีสิ
พีเฟีย นี่ครับ อาจารย์โอโล
สามวันนี้ได้กลับมานะคะ
อืม
สามวันนี้ได้กลับมานะคะคุณป๋อม
อืม พีเฟีย
<coughs> มีอะไรมีอะไร
อืม อ่าอ่าเขามารายงานผล เขามารายงานผลถึงสำนักอาจารย์โอ
ทำไมมีอะไรมันมีอะไร
เขามาพูดถึงราคาเหรียญทำน้ำมนต์ซึ่งกำลังขึ้นเอาขึ้นเอา
อืม
ปีหน้าอาจจะเป็นหมื่น
ดีเราจะได้รวยสักทีนะคะ
นะ นะมาครับ
อ่ะทิตยาเข็มคงนะคะแชร์แล้วค่ะเมย์ความรักความรักสั้นๆขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ คุณเมย์บอกการเงินจะดีตอนไหนมาคำถามแรกคำถามที่สองมาบอกว่าความรักแต่ความรักไม่มีสถานะนะคะขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนแชร์แล้วค่ะไอซ์เพิ่งเลิกกับแฟนเขาคิดยังไงกับเราคะเขาจะกลับมาไหม เขาคิดยังไงกับเราเขาจะกลับมาไหม
ต้องคุยกันก่อนอ่ะ คุณต้องเป็นผู้นำอ่ะ สูงสุด
คุณต้องไปง้อเขานะเขาถึงจะกลับมา
อืม
กลับมาไหมกลับมาไหม
ยังอ่ะ ต้องคุยไปคุยกันก่อน
แชร์แล้วค่ะปุ้ยค่ะวันนี้ขอยืมเงินคนหนึ่งเขาจะให้ยืมไหมคะ
ไม่ได้อ่ะ
คือจะบอกว่าใครที่ไม่มีคำว่าผู้แชร์ขอข้ามนะคะ คุณแนทนายจ้างคิดแบบไหนกับเราทำไมถึงทักมาหาเราตลอด
นายจ้างอ่ะ
เขาเขาคิดว่าเหมือนแบบ
เขา เราต้องอยู่ในคำสั่ง
ดาบนะท็อป
สูงสุด
เหมือนเขาไม่ค่อย เขาจะยังไงดีอ่ะ
พิเศษ
จะพูดยังไงดีเดี๋ยวเขาจะไม่ผิดใจกัน
เขาเหมือนเขาคุมเราตลอดอ่ะไม่ไม่พูดอะไรพูดแค่เนี้ยนะอ่ะ
อืม
อืม
แชร์แล้วค่ะนัทค่ะ สิ่งที่หวังไว้พรุ่งนี้จะสมหวังไหมคะอาจารย์คุณนัทนะคะ เอพริล
เมตตามหานิยมก็มีคนพยายามช่วยคุณอยู่นะให้มันดีอย่างเงี้ยอ่ะ
แชร์แล้วค่ะเมย์ความรักมีแฟนค่ะ
ยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นครับอยู่แบบสบายๆไม่คิดมากอะไร โดยมีท่านอาจารย์โอ
ทำไมท็อปเห็นไพ่แล้วท็อปพูดได้เลยอ่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุด
ถ้าอยากรู้ว่าท็อปท็อปเป๊ะเลยเหรอ่ะแบบเป๊ะมากเลยคือ
ไม่อะ
คือเปิดมาปุ๊บตอบปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
เปร
เอาจริง
เปร โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานสูงสุด
ๆบางทีโอจะนึกนานนานกว่าจะพูดอะไรออกไปจะพูดเอ๊ะจะพูดไปแล้วมันจะดีไม่ดีว่าต้องคิดก่อนอะไรเงี้ย
อาจารย์ท็อปนี่เป๊ะนะ
คือกลัวแบบว่าพูดเลยไปแล้วมันไม่ถูกมันแบบทำให้เขาแบบเสียหายหรือว่าคิดมากหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องกรองคำพูดก่อนไงคะ
อ่ะนะเวลาใกล้จะหมด
ส้มโรงงานจะได้อีกนานไหมคะอะไรอะโรงงานจะได้อีกนานไหมคะคืออะไร ส้ม
ดีมีเมตตามหานิยม
จะได้อีกนานไหมคะอะไรวะท็อป
ดีมีเมตตามหานิยมมีโอกาสได้อ่าใช่เลยหนูง้อเขา
ขอบคุณมากค่ะอ่ะใช่เลยค่ะหนูง้อเขาและก็คุยกันบ้างก็หวังรอเขากลับมา
เมตตามหานิยม บัดนี้เวลาเราก็ใกล้หมดแล้ว
อุ๊ไม่แชร์นะคะ เดี๋ยวแชร์สาธารณะด้วยนะคะแชร์แล้วหิน
อืม
จะมีปัญหาในการรับเงินเยียวยาห้าพันไหมครับ มีปัญหาไหม
ก็ไม่มีนี่
ไม่มาคือจะได้ใช่ไหม
อ่า
ให้เป็นนี้บทจะได้นะชาปีนี้จะได้ไปต่างประเทศไหมดูเราดูสามวันนะคะ
ดูสามวันนี้ครับมันยังไม่ได้ไปไหนครับเพราะเอ้า ยังไม่ได้ไปไหนนะ
สามวัน
อืม
เขาเรียกใครมาดูคะ
ไม่รู้สิครับเวลามันหมดลงแล้วนะเนี่ย
เนี่ยดิเห็นป่ะคือบอกแล้วว่าเวลาทำนายอะไรไปอ่ะ เขาอ่ะจะเอาไปพูดต่อว่าเราอะทำนายว่ายังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกรองคำพูดมากๆเลยนะคะ
เมตตามหานิยม
เนี่ยเขาเรียกคนมาฟังเลยเห็นไหมเนี่ย
เออเอาละไปแล้วครับนะสวัสดีครับ ดูวิธีการเรียกคนมาฟัง เจ้าจงมา เจ้าจงมา <laughs> เจ้าจงมา
เป็นอะไรอะนะ
โดยมีท่านอาจารย์เออ เจ้าจงมาสิเอามาฟัง เร็วเออ เร็วเข้า อ่ะ หมดเวลาลงแล้วไปก่อนแล้ว